ครับ ก็ต้องขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Facebook และก็ที่ติดตามสมาคมคุ้มครองสิทธิผู้มีประกันทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเคส อีกเคสหนึ่งนะครับที่ซึ่ง ทางสมาคมนะครับเราได้ติดตามเรื่องมาตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่ปี เกิดเหตุวันที่กี่นะ เกิดเหตุวันที่เท่าไหร่
26 สิงหา
ที่เกิดเหตุวันที่ 26 สิงหาคม 2563 นะครับซึ่งเกิดเหตุจาก สองพี่น้องนะครับนี่ก็คือผู้ที่เกิดเหตุนะครับขับรถไปนะครับแล้วก็มีรถ ซึ่งเป็นช่วงโค้งนะครับของเส้นทางก็มีรถยนต์นะครับซึ่งขับมา ด้วยความประมาท วิ่งนะครับไม่เข้าโค้ง แหกโค้งเนี่ยมาชน คุณพี่ทั้งสองคนนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนนี้เนี่ย ก็ปีกว่าแล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิต ปกติได้นะครับต้องให้ทางของสามีและก็ ลูกๆคอยดูแลอยู่นะครับ ก็เป็นเหตุ จากเรื่องนี้นะครับทำให้ มีผลในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับเพราะว่าทางของผู้ที่กระทำละเมิดที่ขับรถยนต์นะครับ ไม่มา เยียวยานะครับไม่มาเยียวยาดูแลในเรื่องของการบาดเจ็บนะครับปล่อยให้ประกันเนี่ย ดูแล แต่เพียงผู้เดียวนะครับทีนี้บริษัทประกันก็ไม่ได้สนใจนะครับปล่อยเวลามา ก็ปีกว่าแล้วนะครับ ซึ่ง ทางของสมาคมหลังจากที่เราได้รับเรื่องแล้วก็ณปัจจุบันนี้นะครับเมื่อทางของผู้กระทำละเมิดเนี่ยไม่เข้ามาดูแลเยียวยา ทางสมาคมก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายก็ วันนี้นะครับ หลังจากที่ได้มอบเรื่อง ให้กับทางทนายเนี่ยดำเนินการแล้วก็นำขบวนการ ขึ้นไปสู่ ขบวนการฟ้อง วันนี้ก็ ทางทนายนะครับก็ได้ทำเรื่องเพื่อที่จะ ขอลดในเรื่องค่าธรรมเนียมศาลในการฟ้องนะครับ ซึ่งเคสนี้เนี่ยเราฟ้องไปคนละ1 ล้านบาทนะครับค่าธรรมเนียมก็ตกประมาณอยู่น่าจะ 20,000 นะครับทีนี้เนี่ยเนื่องด้วย ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ยังไม่ ทำงาน มีรายได้ที่นะครับ ก็ ทางสมาคมก็มอบให้ทางทนายเนี่ยให้ดำเนินการเขียนคำฟ้องเขียนคำร้องนะครับในเรื่องการขอยกเลิกค่าธรรมเนียม นะครับค่าธรรมเนียมศาล ให้กับผู้เสียหายทั้งสองคนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางศาลก็ได้นัด นะครับเวลา บ่ายโมงนะครับ เพื่อที่จะให้ ผู้เสียหายทั้งสองท่านนะครับ มาแถลงนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย เนื่องจากสภาวะของโควิด ทางของ ศาลนะครับไม่สามารถที่จะเปิด ในคดีที่ไม่มีความสำคัญนะครับ ในขั้นตอนที่ไม่มีความสำคัญเนี่ย ทางศาล <coughs> ก็เลย ให้ ทางผู้เสียหายเนี่ย มาใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับในการที่จะ ให้ถ้อยคำต่อศาลนะครับในการ ขอยกเลิก ค่าธรรมเนียมศาลนะครับก็ วันนี้นะครับ ทั้งสองท่านก็ได้มาพร้อม ที่สมาคมคุ้มครองสิทธิผู้มีประกันแล้วนะครับก็รอกระบวนการศาลนะครับเดี๋ยว ทางศาลจะส่งลิงก์ในเรื่องของ การใช้ห้องในการ พิจารณานะครับในการสอบรายละเอียดของผู้เสียหายทั้งสองท่านนะครับ ก็โอเคนะครับก็ติดตามเคสนี้ ไป ก็แล้วกันนะครับว่าผลเนี่ยจะจบ กันอย่างไรนะครับเพราะหลังจากนี้ก็จะมีการฟ้องในเรื่องของ การเรียกร้องสิทธิ์ ทางแพ่งนะครับ แล้วก็ เราจะควบในเรื่องการเรียกร้องสิทธิ์ในเรื่องของอาญานะครับ ในอาญาแผ่นดินของผู้กระทำละเมิด ให้ศาลได้ใช้ดุลยพินิจนะครับในการตัดสินคดีความนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสมาคมคุ้มครองสิทธิผู้มีประกันของเราตลอดมานะครับ
เวทนาเร่งบ่เจ็บตึงนะ